เดี๋ยวไปดู มาดูนะครับคนคนไม่เรียนมันก็ต้องมาล้างอย่างนี้ใช่ป่ะไม่เรียนไม่เรียนหนังสือก็ต้องล้างอย่างนี้แหละ นี่มาดูคนข่านะครับ มาทำพันธุ์ ค่าจ้างคนโลกี่บาทเนี่ย
หกบาท
ค่าจ้างคนหกบาท
เออ
คนวันนี้สี่บาทพอ
เฮ้ยเออ ห้าบาท มันห้าบาทแม่ขึ้นไปไหวไอ้บนรถน่ะเออไอ้เหี้ยมันหกบาทมันบอกว่าไม่ต้องที่
ก็ทำการตัดต้นสูงนะครับ ประมาณสัก แปดสิบเซนนะครับ เอาไปปลูกทำพันธุ์นะครับ นี่ข่าที่เป็นข่าแก่ก็ใส่เข่งไว้ เพื่อทำเอานำไปขายนะครับ ใส่ไปครับปลูก จับเข้าให้นะครับ จับเข้าให้ นี่คือปลูกเอ่อ พุทธาทำพันธุ์
เฮ้ยโอ๊ยเติมน้ำเถอะน้ำไม่พอ
อันนี้เขาเรียกค่าอะไรแม่ อันนี้เรียกค่าอะไร
ห้าพัน
ค่าพันและค่าอะไรล่ะ ค่าแกง
เออ
พอขุดเสร็จปุ๊บ ก็ต้องทำการใช้น้ำเปล่านะครับ
เออไม่ได้น้ำใส่
ใช้น้ำฉีดเพื่อให้ดินออกมานะครับ ก็จะเป็นใช้สายนะครับใช้สายน้ำแล้วก็มารีดหัวให้หัวแหลมๆ
เอาไปให้ใครตัดเนื้อ ใครอะ
วุฒ ข่าแดงหัวแดงเลย
แดงกับใส่ปุ๋ยวะเมื่อวันซืนเนี้ย
แล้วทำไมรีบขุดอ่ะใส่ปุ๋ยไว้อ่ะ
อ้าว อ๋ออันนี้ไม่ได้ใส่ใส่แต่อีสัตว์โน้น ก็ไปปลูกกันสิ
เนี่ยนี่กี่ ไร่ละกี่โลเลย ห้าร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยโล
ปลูก ปลูกไรสี่ร้อยโล
ปลูกไร่ละสี่ร้อยโล วันนี้สองจอบ กี่จอบสามสองจอบหรือสามจอบสามจอบ
สอง
แล้วแต่ดาไม่ได้ขุด
เข้ามาเอา
ก็กระบวนการนะครับก็มีขุดก่อนขุดเสร็จปุ๊บ ก็ต้องทำการเป่าพ่น
ไอ้เขียนอะไร
แล้วก็มาทำการ ตัดแต่งนะครับเอาข่าแก่ออกเพราะว่าถ้าข่าแก่เยอะจะทำพันธุ์ไม่ได้
เขียนอะไร ไอ้ตัดไอ้ไข่ตัดคน
น่ารัก
เอาไว้นะ
ครับ ถ้าชอบ
หนักใช่
การเกษตรแบบนี้นะครับ คนขุดบอกหนักเออเลย
เฮ้ยพอแล้วแปดร้อย
บอกว่าแพง ไอ้บอกน้ำหนักดีนะครับ ราคาหน่อย ดูดิค่านอแดงวะเนี่ย
เออ
แดงเปล่าฮะ
ตาตาแดง
แดง อะไรแดงวะเสื้อแดงวะข้าเปล่า
เออ
โอเค
แดงกว่าสิ
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันใน YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นี่